มาลูกมา ย่างมา มา มาถ่ายคลิปกับแม่มา สบายดีป้าลุงมา มาพี้ลูกมา ย่างเข้ามาลูก ขึ้นมา โอ้ แม่ อันนี้แม่ถ่ายคลิปลูก มา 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 มาถ่ายคลิปกับแม่มา มาสบายดีป้าลุงเด้อ สบายดี สวัสดีป้าลุง อ่ะ มาลูก มา มา ถู ถู อ่ะ ปิ้น ปิ้นดีๆ ลูก ยืน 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 อ่ะ สบายดีป้าลุง เอาเฮ็ดดีๆ เอาเฮ็ดเองเว้ย นี่ นี่แม่สิสอน สบายดีป้าลุง เอาเฮ็ดติลูก <laughs> คือแนมเบิ่งซื่อๆ ฮะ เฮ็ดแนวนั้นลูก เออ สบายดีแต่ลูก สบายซึ่งก่อนลูกน้อง มาพี้ สบายดี โอ้ย กล้องมันคือไกลแท้ แล้วก็มันก็เหี่ยงพี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้องมันเหี่ยง ขาตั้งกล้องมันราคาถูก สิได้ยินอยู่บ่เด้ สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิเฮ็ด โอ้ย แมงวัน เมนูอันน่ะ ว้าย น้ำเบียร์ อันน่ะ ทอดปลากรายพี่น้อง นี่ ทอดมันปลากราย ปลากรายกะอยู่ฝั่งไทยเอิ้นปลากรายเนาะ อยู่บ้านเฮาเอิ้นปลาตอง ทอดมันปลาตองเนาะพี่น้อง ข้อยไปเบิ่งอันน่ะ ในคลิปเนาะ คลิปยูทูบ วิธีเฮ็ดหั้นนะ <laughs> ก็เลยสิมาเฮ็ดไว้กินเนาะ ปลาตองตัวนี้มันน้อยพี่น้อง แล้วก็มันตะเฮิงเลยเนาะ ก็เลยหาวิธีเฮ็ดที่แบบว่าบ่แม่นลาบหั้นนะ อยู่บ้านนี่สินิยมเฮ็ดลาบเนาะพี่น้อง ลาบปลาตอง บัดนี้ลาบก็เบื่อแล้วพี่น้อง บ่อยาก สิลองเฮ็ดเมนูไทยเนาะมื้อนี้ ลาบปลาตอง เออ บ่แม่น ทอดปลากราย ทอดมันปลากราย พี่น้อง ทอดมันปลากราย ทอดมันปลาตองหั้นแหละเนาะ เอาปลาตองมาทอดมัน แล้วก็นี่ โอ้ นี่พริก พริกอันนี้ พริกหยัง พริกแกงเนาะ ข้อยเฮ็ดพริกแกงพี่น้อง แมงวันก็หลาย อย่าบ่นแม่เด้อลูกเด้อ ข้อยสิพักเบิดโตเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันโตน้อย เอาเบิดกระดูกเลย เพราะปลานี่มันก็มีกระดูกอยู่แล้วเนาะ ลองเอานี่มันออก ลองพักเบิดกระดูกก่อน เอาแต่อันนี้มันออกก่อนพี่น้อง เอาถ้วยไว้ให้แม่ไปลูกไป เอาได้บ่วะ ลองพักเบิดโตเนาะพี่น้อง แล้วกะสายป่านนะเซาไข้เนาะพี่น้อง มี FC พี่น้องถามถึงเนาะว่าสายป่านเซาไข้ละบ่ แล้วกะบัตรเนาะพี่น้อง เรื่องบัตรนะ ข้อยนะมีบัตรเนาะพี่น้อง บัตร ATM ค่ะ มี ถ้ามีตู้ก็คือกดได้ปกติเนาะพี่น้อง แล้วกะกดได้คือเขาเจ้าให้กดคือกันพี่น้อง อยู่ช่องเม็กเนาะ ข้ามไปกดได้ เพิ่นให้ไปคนละ 15 นาทีเนาะพี่น้อง ไปกดอยู่ในตู้หั้นแหละ ตู้ ATM ถ้ามีโอกาสก็ไปกดหั้นแหละพี่น้อง ไปกดเอา บ่ได้โอนหั้นแหละ บ่ฮู้ว่าเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่หั้นนะ บ่จัก เพราะว่าเฮาบ่มีแอปหั้นนะ มี FC คอมเมนต์ว่าร้านสิเปิดเนาะพี่น้อง สิเปิดอยู่บ่เด้เนาะ เปิดอันนี้อยู่เด้ เปิดก็ส่งสิไปยากหรอกพี่น้อง แม่มา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กล้องตัวนี้งามเด้พี่น้อง มันแต่งได้หน่อยหนึ่ง <laughs> กล้องหน้าเนาะ มันก็เลยงาม
สิเฮ็ดจั่งใด
ใส่ เฮ็ดทอด ทอดมัน
มัน
หัวมันเอาเหรอ บ่เอาแล้วเนาะ อันนั้นก็ไปกดเอา ถ้าด่านเปิดก็สิไปเฮ็ดหั้นแหละเนาะพี่น้อง ถ้าด่านเปิด ถ้าเปิดก็ส่งสิบ่ได้ไปง่ายดอกพี่น้อง ไปละมื้อหนึ่งเพิ่นสิบ่อนุญาตบ่ เฮาบ่ได้แม่นสิไปเด้อ ไปเฮิงหั้นนะ ฟังเบิ่ง คันแม่นเปิดกะตามที่ FC คอมเมนต์บอกนะ ว่าเป็นด่านมุกดาหารกับด่านอันนั้น ด่านอิหยัง อยู่เวียงจันทน์บ่ บ่จื่อพี่น้อง สองด่านสามด่านนี่แหละ แต่บ่ได้เปิดด่านช่องเม็กบ่จัก บ่ฮู้สิจริงหรือบ่เนาะพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าสิเปิดหั้นล่ะ แต่เฮิง
เปิดอยู่ดอกค่ะ แต่ว่ามันหลายขั้นตอนที่จะที่ไปเนาะ มันสิยาก
ย้านแต่ว่าสิยากหั้นแหละพี่น้อง
ใส่เกดากักโตกักหยังอีก
สายป่านนั่งเฉย กำลังสิได้นี่ยังนี่ เนี่ย คณะสิถามว่าอีหยังนี่ แต่เพิ่นนี่มักถามเห็นกาการ์ตูนเห็นกาอีหยังนี่ถามหมด เอ๊ะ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 ซื่อๆทำบ่ปาก เอ๊
ปากว่าท่านเป็น
มี FC ว่าอันนั้นตัดผมบางคนก็ว่าบ่งามเนาะพี่น้อง แต่ข่อยว่ามันน่าฮักดีได้ มันเข้ากับหน้าสายป่านนะ แต่เขาก็ปานหมองนี่นะพี่น้อง ปานสายป่านมันมีผมหลายเนาะ ตัดหมองนี้มันก็เป็นตัดเป็นแบบ อันนี้เฮานะ จอนเนาะ
แต่แนวนี้เก่าก็ได้อันนี้คันอยากเก่าก็เก่าได้แต่บ่มี
คือจอน ว่าสิตัดให้สายป่านจนใหญ่พู้นแหละ <laughs> ฟังเบิ่ง สิได้ฮอดไส เดี๋ยวเราสิพักปลายมันมุนๆเนาะพี่น้อง แต่เราสิเฮ็ดแบบสูตรเราเองเนาะพี่น้อง แบบว่าเฮ็ดเท่าที่ของมีหั้นนะ แล้วแล้วเนาะพี่น้อง นี่ เราสิปรุงเนาะ สิตำเอาเนาะพี่น้อง ตำเอามันจังสำบาย แล้วก็ได้ใบขี้หูดมาพี่น้อง ใบขี้หูดจาก เพื่อนปีใหม่เนาะ นี่ เพื่อนปีใหม่มีใบขี้หูดก็เลยขอเพิ่นเนาะ เพิ่นซื้อมาหลาย แต่ว่าบ่ใส่หลายเนาะพี่น้อง อีแม่เราบ่เอ้ยพ่อเราบ่มัก พ่อเราบ่มักกินใบขี้หูด มากันนึ่งข้าว <laughs> ค่ำละ อยู่บ้านนะเขาเอิ้นอันนั้น ปลาปั้นพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้เขาเฮ็ดแบบนี้หรือบ่ เพราะว่าอีแม่บ่เคยเฮ็ดให้กิน แล้วก็อยู่เรือนก็บ่เคยจักเทื่อเนาะ เลยบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดแบบใด เพิ่นสิใส่ เขาเจ้าสิใส่อันนั้นเนาะพี่น้อง สิใส่น้ำปลา แต่ว่าข้อยบ่ใส่เนาะ โอ้
ผักอันประตู
เจ้ามาได้ไส
เอาไปปลูกฮะ
โอ้ เอาไปให้อีแม่ผู้ใดปลูก นี่ เอาเสียปลาใส่ด้วยเนาะพี่น้อง ตำเอา แล้วก็สิใส่ปลาแดกเนาะ อยู่บ้านกินปลาแดกเนาะพี่น้อง ก็ใส่ปลาแดกเอาบ่เป็นหยังดอก ปลาแดกกับน้ำปลาก็เค็มคล้ายๆกัน บ่ต้องเสียดายเพราะว่ามันมีเกลือมีกะปิในอันนั้นแหละ ใส่แป้งนัว บ่ใส่น้ำตาลเนาะพี่น้องเพราะว่า แม่เราบ่มัก มักน้ำตาลก็เลยบ่ใส่ แล้วก็ตำพี่น้อง เราอยากคั้นเอาก็ได้เนาะ แต่ว่าตำเอามันจั่งไว นี่เห็นบ่ เห็นบ่ สบายดีป่าลุงนะ พูดเด้อ สบายดีป่าลุง เออ มาถูเบื้องนี่ สายป่านมาแต่ดินก็น่ะบ่าว ตามมาเฮิงเติบเลยพี่น้อง ข่อยซีมเบิ่งมันเค็มเนาะพี่น้องก็เลยเอาน้ำตาลใส่น้อยหนึ่ง จักหน่อยมันสิเค็มโพดมันสิกินบ่ได้ เนี่ยให้มันเข้ากัน โดยแม่ถ่ายกล้อง แม่ถ่ายวิดีโอให้ป้าลุงเบิ่ง มันเริ่มเหนียวแล้วพี่น้อง โอ้ เป็นน้ำโพดบ่จัก มันจะได้มันสิปั่นได้บัดนี้ โอ้ยอย่าเฮ็ดลูก พาเช็ดตีน อย่าเฮ็ดลูก ตำเอามันจังบ่แสบมือเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีถุงมือ อิหยังลูก อิหยังลูกฮะ อยากเฮ็ดหยัง อยากได้หยัง หยังถ้วยลูกถ้วย เอาไว้ขูดใส่ก่อนพี่น้อง แม่ลงไปปลูกผัก จนค่ำนะ อีหยังลูก ฮะ พี่น้อง อะไรแล้วเนาะ เอาสิลองทอดเอาน้ำมันใส่ ทอดใส่แก๊สเอาเนาะ เฮ้ย สายป่านกะ เล่นอยู่ โดย อิหยังลูก อิหยังวะ อีนาง อีหยังวะ ลองพี่น้อง เฮ็ดตอนใหญ่อยู่บ่แม่ ใหญ่ปานใดดอกเนาะ นี่พี่น้อง เอามือเอาเนาะ มันบ่มีหมากถั่ว ต้องปั่นลงไวๆ ให้มันหอม
หวานเฮ็ดแล้วก็ไปต้มมันสิแซ่บกว่าทอด
บ่ แนวมันทอดไง แต่ว่าต้มก็คือสิแซ่บอยู่ได้นี่ เฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วก็ต้มเนาะ เออ ลองต้มเบิ่งให้แม่หน่อยหนึ่ง ต้มใส่หม้อน้อยค่ะ มันใส่หัวสิไคร้เครื่องต้มได้นี่ ใส่เครื่องต้มเลย นี่เลย แซ่บแล้วนะนี่ไปต้มนี่ ไฟเบาๆ ไฟแฮงโพด ไหม้ก่อนสุกเด้อ เอาออกมาตอนหนึ่ง สุกแล้วบ่ อุ้ย สุกแล้ว เดี๋ยวเอาออก เฮาเฮ็ดแล้วนะ แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ แต่ว่าผักกางมันบ่มุนปานใด แซ่บแซ่บ แต่เค็มนิดนึง พี่น้อง เฮาเอามาต้มนำเนาะตัวนี้เนาะ นี่ เอามาไว้นำ ย้านมันกินบ่เบิดเนาะพี่น้อง โอ้ย แมงวันยังมีอยู่ เก็บไว้ ตัวนี้ทอดหน่อยนึง <laughs> แล้วก็ต้มสิใส่ผัก ผักกาด ผักกาดกับผักหอมบัว ผักกาดดอก แล้วพี่น้อง เมนูเฮาก็มีต้มเนาะ ต้มใส่ผักแล้วก็ทอดมัน แจ่ว เดี๋ยว โอ้ ต้มก็แซ่บอยู่พี่น้อง <laughs> ลูกสาว สาวขี้ดื้อหลาย เอากางปลามากินเซย นี่พี่น้อง
มามามา
น้องๆบ่
มานั่งดีๆ
ไปสอนเนาะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดน้อยเดียว ทอดมันก็ทอดส่ำนี้แหละ เดี๋ยวบ่มีคนกินเนาะ
สบายดี มา มาเด้อพี่แม่พี่น้อง มากินข้าวเด้อ
อุ้ย สัตว์นั่งงะเมย โดย เอา
อยากได้ค่ะ อยากได้
เจ้ามาบ่ได้เด้อลูกเด้อ จังพี่กินข้าวตัวนี้พี่ เออ จะกินข้าวเหนียวก็พอแหละเด้อลูกเด้อ
กินบ่ได้ได้ หันเบิ่งสิก่อน สมาผักบ่ทันได้เปื่อย
มันเปื่อยจนหมดแหละ จนมันเปื่อยเป็นเปื่อยแล้วผัก นี่พี่น้อง พอกินอยู่บ่ ต้ม
เราต้มแซ่บกว่า
เนาะ
ทอดมันแห้ง
อีแม่บ่มักทอด ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า
ไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง
บ๊ายบายนะลูก ถูสบายดีนะ บ๊ายบาย
พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตาม เออ
บ๊ายบายลูก บ๊ายบายนำ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เฮ็ดเบิ่งลูก เฮ็ดบ๊ายบายเบิ่ง เฮ็ดบ๊ายบายงามๆ เออ โอ้ย บาดเดียว จุบใส่ปากแล้วก็แล้ว บ๊ายบายอีหยังแล้วนะ